น้ำน้ำ
อันนี้กินยังไง
น้ำเปล่า
น้ำปลา ปลารู้ว่ามันกินยา
อืม
ยาอย่างนี้ซอกเม็ด
มันเข้ากินบะแทงเหรอ
แก้วมีบ่ เอาน้ำมันแก้วเนี่ยเอาน้ำมันเป็นแก้ว เราไม่ชอบกินแบบยก
อ่า
มันบ้านนอกไงลูกบ้านนอก
หนูจะทำดู
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นทำดี
แม่รู้ใช่แม่จะทำให้ปลาดู
ป่าทำไม่เป็นแล้วทีนี้ป่าเร็ว เยอะเลยเต็มเลย
ๆพอพออย่าเทหลายไปกินจิบเสาจิบแรงนะ
เออพอละพอละ
คำ
ขมบ่
มันกลับมันจะเป็นสี
ฮะ แหม่สนิทกับเบิร์ดเลย
กลม นี่
เออกับขมอีหลี
แม่รู้อ่ะหนูจะกินเลย
ฝาล่ะ ฝามันอยู่ไหน
เอ้ย ขม
ขมก็กิน
อย่ากลับไหนหนูขอดูหน่อย
ขมก็ต้องกินหวานเป็นลมขมเป็นยานะจ๊ะ
แม่จ๋า
อืม
พอเรากินลงไปเรา
กินยาครับผม เนี่ย
แบบว่าเป็นนมเม็ดเลยอ่ะ
ยา
หนูขอลองเรียนหนูขอลอง
ยาอีกอย่าง
ยา
เรียนหน่อยได้ไหม
เอาเร็ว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 
ยาขม เม็ดน้ำเต้าทอง
ฮ่าไม่แสบ
สี่เม็ดนะครับ
หนูหนูกินเลยแหละ
ขมไหม
อันนี้หนูกินเลยนะ
ต่อไปก็กินเสาแรง เสาเที่ยงแรง แผงหนึ่งมันก็สิสองแผงมันก็สิ
น้ำนี่หอมเลย
เออน้ำข้าวกุยแล้วสิซื้อมาไว้อีก เขาก็บอกซื้อเอาขวดใหญ่ให้ห้าสิบบาท
กินยาครับผมเป็นร้อนใน ร้อนในกับพุงแก้มครับผม
หนูยกเลยเด้อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยก อ่ะตัวนี้ยาป้าย
อ่ะหนูขอยกแน่ หนูขอยกแน่
อ่ะ
ไปง่ายวะ
ยาป้ายป้ายข้างใน
แม่หนูอยากงก
มันเป็น แบบน้ำมันป่ะเนี่ย
เออแบบเคลือบ
แม่หนูขอยกเลย
จับถือบอตรงนั้นตรงที่มันเป็นแผล
อืม
กระจกแล้ว
เออเอา
หนูขอยกเลยบ่
อันนี้คือ
หนูอยากยก
ยาเคลือบนะครับทาบริเวณ
อย่าเพิ่งยก ใบเฟิร์นกินยาตัวนี้
บริเวณที่เป็น
เป็นแผล
แผลในปาก
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นมาตัวนี้
หนูขอมาช่วยเป็นป้าป่ะ
<laughs>
อันนี้
อย่านั่งใกล้สิ อันนี้คือยาอะไรคะ
ยาแก้แพ้
แล้วน้องเฟิร์นแล้วน้องใบเฟิร์นเป็นอะไรถึงกินยาแก้แพ้
เอาลูกอ่ะ อันนี้ยาแก้อักเสบ กินน้ำลงน้ำอยู่ไหน
เดี๋ยวจะขออนุญาตไปทาที่กระจกนะครับ ไปแล้วนะครับ
มันคืออะไร
มันหมดแล้วอ่ะ อ่ะลูกอ่ะฆ่าเชื้อ อ่ะเร็วๆอันนี้ฆ่าเชื้อสับปะรด เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ นะคะนะคะ อ่ะน้ำด้วยอ่ะ
กินทับเลย
โอเคเอามาปิดฝาไว้
ถ้าลายโบย
กระทาเพราะมันเกือบๆไปเลย เห็นบ่ล่ะ
แม่พายกินเบิร์นะบ่เห็นเลยยังเลย
ไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไรเอาปิดคลิปงานปิดโทรศัพท์ไว้
ตอนนี้นะคะเราขอแม่สตินปิด
ไม่ใช้มือ
เราขอลองดูก่อน
ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นไม่เอาอย่าทะลึ่ง
ลองดูก่อนลองดูก่อน ลองดูดูก่อน
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งเร็วๆ